บอย9 นิ้ว
ตอนนี้เหลือนิ้วเดียว
บอยเก้านิ้ว
เหลือนิ้วเดียว
-8 -8 9 นิ้ว -8
แหมพอลงมาเสียงดังเลยนะ
ทิ้งประตูทำไม
เยอะ
พี่บอย
เอียงตัวลงมาตรงได้ก็ไปได้แล้ว
สั่นมันอะสั่นมันอะ
มันจะมีปัญหาตอนทิ้งตัวลงมาให้มันตรง
น้องเนทน้องเนท
วินนี่เขาเก่งอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
เนทเขานิ่ง
ไอ้บอย
อย่
นะ
มันจะเดินลงแล้วบอกไว้
าไปเผลอ ข้างอาจารย์ต่ายให้ขึ้นไปลงที
มันจะเดินลง บอก กูอายกูก็ยอมแล้วกูจะเดินลง
นี่มันถนัดซ้ายนี่ว่ะ โอ้โอ้โอ้พี่บอย
เดินลงมาทำ
เฮ้ย
เนี่ยมันแค่นี้แหละมันแค่นี้แหละแค่แก้วสองแก้วแรกเลย
อย่างที่พูด
ไม่เอาเลยบอยใส่หัวเลย ไอเน็ตไอเน็ตไอเน็ต
เน็ตเอาแว่นไว้เน็ต
เออ
อ๋อไอเน็ตมันถนัดซ้าย
ขากว้างๆเลยเว้ยขากว้างไว้
ไอเน็ตขางกว้าง
เน็ตกลางขาอีก
เอ๊ะทางขาหน่อย
ไอ้บอยไอ้บอย
ไปมาทีหลังอีก
ถ่ายรูปไว้ถ่ายผมดึงไว้ดึงไว้ถ่ายรูป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้า ว่าทำไมไม่ลงสักที ลงไม่ได้
ต่อยกันเลยไหม
ดูเด็ก ดูเด็กดูเด็กดูเด็ก